สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natcha Singchuay ตำแหน่ง Business Consultant ประจำ TrueSphere สาขา ICONSIAM ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นพร้อมบอกประโยชน์ของ iOS 15 ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างน้อย 3 หัวข้อ ประจำวันที่ 17 มิถุนายน พศ 2563 ค่ะ TrueSphere สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันเฟียใหม่เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะสเฟียไมจะมาพูดนะคะถึง iOS 15 นะคะ ระบบปฏิบัติการใหม่จาก Apple นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานมานี้ค่ะ ครั้งนี้นะคะถึงจะเปลี่ยนแปลงไม่มาก แต่สเฟียไมเชื่อว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้มากขึ้นเลยค่ะ จะมีอะไรนะคะ มีฟีเจอร์ไหนที่น่าสนใจบ้างตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อค่ะ ได้มีการพัฒนาในเรื่องของแอปพลิเคชัน FaceTime นะคะ ให้มีการรองรับ Spatial Audio นะคะทำให้เมื่อเราโทรหากันนะคะ รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องเดียวกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนะคะ แล้วก็เสียงนะคะ ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะมีเป็นการตัดเสียงโหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ จากไมค์นะคะ ก็ทำให้โฟกัสกับเสียงของผู้พูดได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ และยังมีเพิ่มเติมในส่วนของ Grid View นะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นผู้ที่ร่วม FaceTime นะคะ ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการแบ่งเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังรองรับในส่วนของ Portrait Mode ค่ะ หน้าชัดหลังเบลอนะคะ ก็จะทำให้วิดีโอ FaceTime ของเราเนี่ยดูสวยงามนะคะ แล้วก็โฟกัสมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะสเฟียไมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ FaceTime Link ค่ะ โดยการนะคะเราสามารถนะคะส่ง FaceTime Link นะคะให้กับผู้ที่ร่วมประชุมได้ค่ะ ไม่จำกัดเลยนะคะว่าจะต้องเป็นอุปกรณ์ Apple เท่านั้นนะคะ สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนอื่นๆ รุ่นอื่นๆได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้แล้วค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ ในช่วงของ work from home study from home แบบนี้นะคะ ฟีเจอร์ถัดมานะคะมีชื่อว่า Virtual Lookup นะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะสามารถที่จะบอกรายละเอียดนะคะของรูปภาพต่างๆนะคะ รูปภาพที่เราถ่ายหรือว่ารูปภาพที่เราต้องการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่นะคะ ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ค่ะ เช่นนะคะ ถ้าหากเราไม่รู้ว่าสถานที่ในรูปนะคะคือที่ไหนนะคะ หรือว่าดอกไม้ในรูปนะคะ คือดอกอะไรนะคะ ก็สามารถให้ฟีเจอร์นี้นะคะ ช่วยค้นหาข้อมูลได้ค่ะ ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ และถัดมานะคะจะเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Live Text ค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะก็คือจะสามารถที่จะ นำข้อความนะคะที่มีอยู่ในรูปภาพนะคะ มาแปลงเป็นตัวหนังสือได้ค่ะ โดยการที่เราเนี่ยไม่ต้องพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็เพียงแค่กด Copy เท่านั้นเองก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ ซึ่งจะมีเป็นฟีเจอร์ลับๆนะคะที่ใช้งานร่วมกันกับ Live Text นะคะที่ Apple ไม่ได้มาพูดถึงแต่ Sphere Mind คิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยต้องการที่จะนำข้อความที่มีอยู่บนวัตถุต่างๆนะคะ มานะคะโดยการที่เราเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์เลยนะคะ วิธีการทำนะคะเข้าไปที่ Application Note นะคะ จะเห็นข้อความปรากฏว่าพอแตะเข้าไปนะคะ จะเป็นข้อความคำว่าข้อความจากกล้องค่ะ จากนั้นนะคะด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นกล้องเล็กๆ ตรงนี้นะคะ แทนกับตัวแป้นพิมพ์ค่ะ จากนั้นนะคะเรานำโทรศัพท์นะคะ ไปจ่อที่วัตถุนะคะ ที่เราต้องการที่เห็นเป็นข้อความนั้นนะคะ พอไปจ่อนะคะ ข้อความนะคะก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้ประหยัดเวลาในการพิมพ์มากๆนะคะ เหมาะกับในช่วงของการเร่งรีบเป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะมีส่วนขยายนะคะข้อความค่ะ ซึ่งนะคะเราก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ เมื่อเปิดไปที่แอปพลิเคชัน Note นะคะ แล้วก็กดค้างนะคะที่ ข้อความค่ะ ก็จะมีเป็นขึ้นส่วนขยายเหมือนแว่นขยายลักษณะแบบนี้นะคะขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกแก้ไขคำนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมคำนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ฟีเจอร์นี้นะคะก็สะดวกมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะ iOS 15 นะคะ ก็สามารถที่จะอัปเดตกันได้แล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่น iPhone 6s นะคะ แล้วก็ 6s Plus เป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่ Sphere Mind ได้หยิบยกขึ้นมาพูดเท่านั้นค่ะ ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายนะคะ ให้ได้ใช้กันค่ะ และหากท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือต้องการโทรศัพท์ iPhone เครื่องใหม่นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ True Sphere สาขา ICONSIAM ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Sphere Mind ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบพระคุณค่ะ